How to น่ารู้ 5 วิธีหยุดอาการไอภายใน 1 วัน สวัสดีครับ ในวิดีโอคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับวิธีการหยุดอาการไอแบบเห็นผลแบบง่ายๆครับ ใช้เวลาไม่นานเพียงแค่ 1 วัน คุณก็จะรู้สึกดีขึ้น และอาการไอก็จะหยุดลงอย่างแน่นอนเมื่อคุณปฏิบัติตามอย่างถูกต้องครับ 1. พยายามอย่ากระแอม อย่าไอ ถ้าหากคุณรู้สึกระคายเคืองคอ ให้จิบน้ำครับ มันจะช่วยได้มาก และสามารถหยุดอาการไอได้ 2. สวมผ้าพันคอไว้ตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะมีอากาศร้อนหรืออากาศหนาว ก็ขอแนะนำให้สวมผ้าพันคอนะครับ มันทำให้คอของคุณนั้นอบอุ่นมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะลดอาการระคายเคืองอีกด้วย 3. พยายามไม่รับประทานอาหารแสลง อาทิเช่น พวกถั่ว หรืออาหารที่สามารถทำให้เราระคายเคืองและรู้สึกไอได้ มันทำให้เราหายได้เร็วมากยิ่งขึ้น 4. นอนพักผ่อนให้เต็มที่ใน 1 วัน ในช่วงเวลา 1 วันนี้ขอแนะนำให้คุณพักผ่อนอย่างเต็มที่ครับ จะทำให้คุณรู้สึกดีมากยิ่งขึ้น และอาการไอรวมไปถึงอาการระคายเคืองคอก็จะลดลง 5. อย่างสุดท้าย รับประทานยาฆ่าเชื้อยาแก้อักเสบให้บ่อยครับ ซึ่งถ้าหากคุณเริ่มมีอาการขอแนะนำให้ทานยาดักไว้เลย ติดต่อเภสัชหรือแพทย์ก็ได้นะครับ ในการรักษาจะช่วยได้มากเลยทีเดียวสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอคลิปต่อไป